คึกคักค่ะเหล่าคนบันเทิงตบเท้าเข้าคูหาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า เสิร์ฟให้แซ่บใน recap บันเทิงวันนี้ เราจะพาไปดูบรรยากาศนะคะ เหล่าดารานักแสดงแล้วก็ศิลปินเนี่ยใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า #ทีมเลือกตั้งล่วงหน้า จะมีใครบ้างไปดูกัน เริ่มกันที่ 2 สาวงามคนเก่ง Miss World 2025 โอปอสุชาตา และนิต้ามานิต้า นางสาวไทยคนที่ 53 ค่ะ นางเอกยิ้มสวยเบลล่ารานี นักร้องหนุ่มเสียงทรงพลังเจฟซาเตอร์ นักร้องสาวเสียงดังฟ้าอิงค์วรันธรลำเพลินวงศกร เมธีลาบานูนคอปเปอร์วงบัส สองหนุ่มคู่จิ้นสุดฮอต เก่งน้ำปิง นักแสดงหนุ่มสิงโตปราชญา นักแสดงมากฝีมือรถเมย์คนึงนิดไบรท์วชิราวิทย์ที่เจ้าตัวเนี่ยขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า ก่อนจะบินไปทำงานต่างประเทศ และรวมถึงยังมีคนบันเทิงอีกมากมาย บอกเลยนะคะว่าคึกคักสุดๆ แต่ขอย้ำนะคะว่าสำหรับใครที่เลือกตั้งล่วงหน้าในวันที่ 1 ไปแล้ว วันที่ 8 กุมภาพันธ์อย่าลืมค่ะไปใช้สิทธิ์ลงประชามติกันด้วยนะคะ และต้องกา3ใบนะ ได้แก่ บัตรสีเขียวใช้สำหรับเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขต บัตรสีชมพูใช้สำหรับเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อ บัตรสีเหลืองใช้สำหรับออกเสียงประชามติ อยากให้เราเสิร์ฟให้ทราบเรื่องอะไร อย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะคะ และเดี๋ยวเราจะ recap ให้ฟังใน recap บันเทิงค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย